วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ กับเจ้า Isuzu All New D-Max Space Cab 1.9 L X Series ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวรถเป็นปี 2022 ไมล์เพียง 10,000 กิโลเท่านั้นผมเดี๋ยวเราไปดูออปชันรอบคันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ ฝากระโปรงคาดลาย X Series กระจังหน้าสีดำตัดด้วยเส้นสีแดงมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงครับ ไฟหน้านะครับจะได้เป็นแบบ Bi-Beam Projector มี Daytime Running Light มาให้นะครับกันชนหน้ามีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้ว ที่ด้านข้างล้อจะได้เป็นล้อเดิมโรงงานขนาด 16 นิ้ว แก้มข้างจะมีโลโก้ X ของ X Series นะครับดูสวยสปอร์ตมากเลยครับ กระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวเรามาดูที่ด้านท้ายกันครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ฝาท้ายนะครับคาดลาย X Series มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาเรียบร้อยแล้วครับ เรามาต่อที่ออปชันภายในกันนะครับพวงมาลัยคันนี้จะได้เป็น multifunction เลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เครื่องเสียงรถคันนี้จะได้เป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ AUX และ USB ส่วนรถคันนี้เป็นเกียร์แมนนวล 6 สปีด ภายในจะได้เป็นภายใน two-tone นะครับดำตัดกับแดง เบาะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำแดงสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้กระบะใหม่ไมล์น้อยเลยนะครับ ออกรถวันนี้เริ่มต้นผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยครับ ผ่อนเพียง 10,000 นิดๆตลอดอายุสัญญาครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 092-447-8888 หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณขอบคุณครับ